เริ่มกันที่ในเรื่องของสิทธิหน้าที่ของสวกันก่อนอาจารย์อยากจะทราบเหมือนกันว่าในมุมมองของอาจารย์นะคะการที่สวเนี่ยเขา หมด ตำแหน่งครบวาระการดำรงตำแหน่งไปละตอนนี้ยังเป็นในลักษณะของการรักษาการไปก่อนจนกว่าจะมีสวชุดใหม่มาอาจารย์มองว่ามีสิทธิ์ในการที่จะไปตรวจสอบคุณสมบัติของรัฐมนตรีได้หรือไม่ในช่วงเวลานี้นะคะ
คือถ้าดูจากข้อความถ้อยความนะครับเขาใช้คำว่านะครับการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะไม่ได้บอกว่ารักษาการ
ค่ะ
นะคือการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
จนกว่าจะมีนะครับ สมาชิกวุฒิสภานะครับชุดใหม่
ชุดใหม่ ค่ะ
นะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าดูตามบทเฉพาะกาลสวนี่ไม่สามารถที่จะเลือกนายกได้
อืม ค่ะ
นะครับแต่อย่างอื่นเนี่ยก็ทำได้ แต่แน่นอนมันก็อาจจะมองได้อีกมุมหนึ่งอย่างที่ท่านสวเสรีเขาก็มองว่าเอ๊ะมันเหมาะสมหรือไม่เพราะว่ามันหมดวาระแล้ว
อืม อืม ค่ะ
อืม
มัน <laughs> หมด
ค่ะ
ค่ะ
วาระแล้วก็คือโดยมารยาทอ่ะมันไม่สมควร
อืม
อืม
ทำแต่
ค่ะ
ค่ะ
กฎหมายไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ทำนะ
ค่ะ
อืม
ครับก็เท่ากับว่าทำได้
นะ ค่ะ ทำได้นะคะในมุมมองของอาจารย์มองว่าเป็นหน้าที่หรือเป็น
นะสิ่งใดที่กฎหมายไม่ให้ทำก็ทำได้ครับ
ค่ะในมุมมองของอาจารย์มองว่าเป็นหน้าที่หรือว่าเป็นสิทธิ์คะอย่างอาจารย์เสรีแกก็มองว่ามันเป็นเรื่องของการใช้สิทธิ์ทั้งที่รัฐธรรมนูญบอกว่าที่ให้อยู่ณวันนี้คือให้ปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ครับคือจริงๆแล้วนะครับมันก็เป็นทั้งสิทธิ์และหน้าที่ของเขาที่ต้องทำแต่ถามว่าทำไมคือผมเนี่ยนะมองว่ามันเป็นสิ่งที่เขาทำได้มันเป็นสิทธิ์และเป็นหน้าที่ที่ต้องทำแต่คำถามก็คือทำไมเลือกทำในห้วงเวลานี้
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ถึงแม้ด้วยความเหมาะสมแล้วเนี่ยสมควรที่จะทำนะทั้ง
ค่ะ
ค่ะ
สิทธิ์และหน้าที่อันเนี้ยจะต้องทำก่อนวันที่10
ค่ะ
พฤษภา
อ่
ค่ะ
เพราะด้วยความสง่างามทั้งหมดนะครับด้วยอำนาจหน้าที่ที่ไม่อยู่ในฐานะนะครับอยู่ในฐานะรอนะครับรอสวชุดใหม่นะแต่ทำไมทำหลังจากนั้นซึ่งอันนี้มันทำให้เรามองไปในมิติทางการเมืองว่ามันเป็นการดิ้นเฮือกสุดท้ายนะครับ
า ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ของ
อืม
กลุ่มอำนาจเก่าเสนาอำมาตย์ที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองโดนหักหลัง
ค่ะ
ค่ะอาจารย์ถ้าเกิดว่า
แล้วปรากฏว่า
ค่ะ
ครับ
งั้นถ้าเกิดว่าเรามีมุมมองกันหลากหลายอยู่ณขณะนี้นะคะมาถึงวันนี้ก็อาจจะต้องจับตาไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วว่าในการประชุมแล้วจะมีคำสั่งออกมาทางไหนทางหนึ่ง มันมีความเป็นไปได้ไหมว่าถ้าอยู่ในขั้นตอนของศาลรัฐธรรมนูญที่มีการประชุมหารือกันน่าจะช่วงเวลานี้ค่ะอาจารย์จะมีการหยิบยก
ใช่ ครับ
ในเรื่องของการอำนาจในการยื่นไม่ยื่นเข้ามาร่วมพิจารณาด้วยไหมหรือว่ามองว่าไม่น่าเกี่ยวน่าจะมองไปที่คำร้องไปเลยนะคะอาจารย์
ต้องพิจารณาว่านะครับผมต้องมีคนเสนออยู่แล้วว่าเอ๊ะในกรณีเนี้ย นะครับสวนะครับหมดอายุแล้ว
ค่ะ
นะครับเป็นสวที่ปฏิบัติหน้าที่ต่อ
อืม ค่ะ
อืม
โดยมารยาทนะครับสมควรแค่ไหนแต่อย่างที่บอกฮะ
อืม
อืม
กฎหมายก็ไม่ได้ระบุ นะถึงแม้ว่าพิจารณาไปเขาก็มีสิทธิ์มีหน้าที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะกฎหมายไม่ได้ระบุห้ามทำ1 2 3 4นะครับแต่นี่เขาไม่ได้ระบุเท่ากับว่าทำได้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งพอเป็นเช่นนั้นปั๊บก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับว่ามันจะออกทางไหนจะรับ
ค่ะ
อืม
ไม่รับจะรับนะครับแล้วก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือ
ค่ะ
ค่ะ
รับและไม่สั่งคือ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดนะในมุมของผมเนี่ยนะถ้าเราดูจากองค์คาพยพเนี่ยทางการเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นกระบวนการต่อสู้การแย่งชิงอำนาจนะครับของหมู่ชนชั้นนำทางการเมือง
ค่ะ อืม
ค่ะ
ที่หักหลังกันเองแล้ว
ค่ะ
แล้วก็อาศัยกระบวนการทางนิติสงครามเนี่ยเป็นเครื่องมือ
อืม โอ
ในการที่จะ
ค่ะ
้
นะครับจัดการนะครับขั้วตรงข้ามที่หักหลังกัน
ค่ะ
ค่ะ
ในการต่อสู้ที่ผ่านมาครับ
ค่ะในมุมมองของอาจารย์คิดว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นที่เขาว่ากันว่าดีลมันล่มเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ดีลที่ว่ากันว่ามันมีเนี่ยมันล่มแล้วหลังจากนี้ฉากทัศน์ในทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันมีปัจจัยอะไรที่เราต้องติดตามบ้างคะ
คือถ้าเราตั้งสมมติฐานนะครับว่าการตั้งรัฐบาลชุดนี้นะฮะมาจากคุยกันนะครับสมประโยชน์กันของหมู่ชนชั้นนำทางการเมืองโดยมีข้อตกลงนะครับในการที่จะให้คุณทักษิณนะมีโอกาสกลับบ้านแล้วก็สามารถนะครับดูเหมือนว่าจะได้อภิสิทธิ์ต่างๆจากกระบวนการยุติธรรม ซึ่งพอปรากฏว่าพอเข้ามาจริงปั๊บมันไม่เป็นไปตามนั้นนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
การที่คุณทักษิณแสดงบทบาทหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้กระบวนการยุติธรรมมันเสื่อมมันทำให้รู้สึกว่าสถานะของคุณทักษิณมีอำนาจเหนือรัฐบาล
อืม
มีอำนาจเหนือกระบวนการยุติธรรม
อืม
และมันก็ทำให้นะฮะกลุ่มชนชั้นนำรู้สึกว่าคุมคุณทักษิณไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบวกกับนะท่าทีที่จะเปลี่ยนขั้วอำนาจมันจบไปแล้วหลังจากสวชุดนี้หมดอายุ
ค่ะ
อืม
พูดง่ายๆว่าพอมาถึงตอนนี้เองนะขั้วอำนาจเก่าเขาเริ่มรู้สึกว่าโดนหลอกโดนหักหลังแล้วล่ะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
โอกาสที่จะกลับมามีอำนาจมันไม่มีทางเนี่ยเพราะว่าตอนนี้
ค่ะ
พรรคเสียงข้างมากก็เป็นพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ค่ะ
กับพรรคก้าวไกลในขณะที่นะอำนาจเก่าตอนนี้ภูมิใจไทยภูมิพรรคเดียวไม่ไหว
อืม
อืม
ในขณะที่นะพลังประชารัฐก็ถูกนะ ผมคิดว่าถูกคุณทักษิณเทคโอเวอร์ไปแล้ว
ค่ะ
<chuckles>
นะรทสชก็แตกเป็นเสียงเสียง
ค่ะ อืม
พอเป็นเช่นนั้นปั๊บอำนาจเก่าก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองโดนหักหลัง
อืม อืม
พอเป็นหักหลังปั๊บมันก็ต้องทำวิธีการเดียวจึงต้องล้มเศรษฐาให้ได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่การล้มเศรษฐาเนี่ยมันไม่ง่ายเนี่ยพอล้มเศรษฐาคำถามก็คือ
ค่ะ
อำนาจเก่าจะตั้งรัฐบาลอย่างไรในเมื่อณพรรคการเมืองในปีอำนาจเก่ามันไม่ได้ไม่เกิน250อะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นี่คือเป็นสิ่งที่ผมเรียกคือดิ้นเฮือกสุดท้ายของอำนาจเก่าโดยใช้กระบวนการนิติสงคราม
อืม ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนะฮะมันมีอยู่2ทางคือ1รัฐประหาร
อื
2นะครับก็คือยุบพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทย
ม
อืม
ให้เสียงแตกแล้วมาจัด มารวมกันที่อำนาจเก่าได้เกิน 250คือ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้นะถึงแม้ว่าถ้าสมมตินะถ้าคุณเศรษฐาหลุดนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องตั้งรัฐบาลใหม่ทันทีจะให้คุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้เพราะว่าถ้าใครคือหลายคนมองว่าเป็นการนะส่งสัญญาณเตือนว่าให้อยู่ในเงื่อนไขไม่ให้อยู่ในดีลนะ
ค่ะ
ค่ะ
ผมคิดว่านะถึงแม้ว่าคุณเศรษฐาหลุดแต่คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาใช่ว่าอำนาจเก่าจะชนะนะฮะฝ่ายคุณทักษิณเพราะคุณแพ้ตั้งแต่ต้นมาแล้วอะฮะ
อืม ค่ะ
เอ๊ะอาจารย์
ค่ะคือนับคะแนนยังไงก็คงจะไม่พออาจารย์แต่ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่พอครับไม่พอครับ
ใน หนึ่งชนวนที่มีการปลดออกไปแล้วนั่นก็คือตัวคุณพิชิตเองที่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกร้องด้วยเนี่ย ลาออกไป
ครับ
อาจารย์มองว่ามันจะส่งผลอะไรไหมกับการที่นายกรัฐมนตรีอาจจะยังต้องรับผิดชอบด้วยการถูกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนแล้วรอการพิจารณาอันนี้มีผลหรือไม่คะอาจารย์
มองในทางการเมืองผมคิดว่าคุณพิชิตคือเป้าหลอกด้วยซ้ำที่จะใช้นะครับเชื่อมไปสู่นะครับคุณเศรษฐา
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราดูนะถ้าเราไปดูคำร้องของ 40 สวข้อหนึ่งที่คนไม่พูดถึงเลยนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะคำร้องของคุณเศรษฐานอกจากกรณีนะครับอ้างถึงรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา 60 วงเล็บ 4 วงเล็บ
ค่ะ
5 ข้อ 2 ระบุเอาไว้ชัดพยายามสื่อให้เห็นว่าคุณเศรษฐาเข้าไปพบคุณทักษิณ3 ครั้ง
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ที่ผมมองว่าเอ๊ะเรื่องนี้ทำไมต้องเขียนเอาไว้อะเพราะมันไม่เกี่ยวกับคุณทักษิณแต่ดูเหมือนคำร้องเนี่ยพยายามจะสื่อ
อืม
ค่ะ
เห็นว่าคุณทักษิณมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ
ค่ะ
อืม
ของคุณเศรษฐาซึ่งอาจจะไปเข้ากับเรื่องการครอบงำพรรคเพื่อที่จะโยงไปสู่การยุบพรรคนะฮะ
อา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้อาจารย์ยังให้น้ำหนักเรื่องของการจับมือในขั้วเดิมแต่ต้องการจะเปลี่ยนตัวนายกไหมคะในบางคอการเมืองบางท่านเนี่ยก็มองว่าอาจจะเป็นการบีบให้ตัวประกันในทางการเมืองที่ชื่อแพทองธารชินวัตรต้องถูกเลือกให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนคุณเศรษฐาเนี่ยค่ะอาจารย์มองว่าน้ำหนักในข้อสันนิษฐานนี้เป็นไปได้ไหมคะ
ครับ คือมองอย่างนั้นก็มองได้นะครับที่จะเอาคุณอุ๊งอิ๊งนะครับมาเป็นตัวประกันทางการเมือง นะครับแต่ผมคิดว่า ผมประเมินนะ ปัญหาการแบบนี้ตีงูต้องตีให้หลังหักเอาแบบเดิมไม่ได้แล้วครับเพราะว่าอย่างที่เห็นนะว่าเพียงแค่8 เดือนนะคุณทักษิณก็เล่นเกินเบอร์จนอำนาจเก่าเนี่ยสูญสิ้นความศรัทธาจากประชาชนไปเยอะ
ค่ะ
กระบวนการยุติธรรมเสื่อมนะในรอบ130 ปีไม่มีพศไหนเสื่อมเท่าพศนี้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตำรวจนะเห็นไหมทะเลาะกันจนต้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปทำงานแทนแล้วว่าทุกวันนี้ยังไม่ทำงานกันไม่ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
3นะฮะเราดูนะระบบราชการ4กองทัพเนี่ยถามว่าเคยเสื่อมเท่านี้มาก่อนไหมเพียงแค่8 เดือนน่ะ อำนาจนะฮะของรัฐบาลคนที่มีอิทธิพลรัฐบาลชุดนี้ทำให้กระบวนการสถาบันที่ค้ำยันอำนาจเก่าเสื่อมมากที่สุดใน130
อืม
ปีอะฮะ เห็นไหมแล้วถ้าเอาคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาเนี่ยดูเหมือนว่าจะคุมได้นะ
อืม
แต่ขอประทานโทษเลยครับอำนาจเก่าไม่ได้มีความฉลาดเท่าคุณทักษิณนะ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นนะมีทางเดียวก็คือต้องล้มกระดานเพื่อไทย แล้วก็นะเอาจัดตั้งตัวแทนของฝ่ายตัวเองที่เป็นมีแคนดิเดตอยู่ครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอ้ยอย่างที่อาจารย์เหมือนพยายามจะชี้ให้เห็นที่มีการวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกันว่าถ้าจะล้มได้ขนาดนั้นมันอาจจะต้องออกในแง่ของการทำนิติสงครามด้วยการถึงขั้นอาจจะรัฐประหารหรือว่ายุบก้าวไกลยุบเพื่อไทยกันอีกครั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือนี่คือเป็นโอกาสนะเพราะว่าถ้าดูนะ
ซึ่งอันนี้มันอาจจะเป็น อืม
การรักษาโครงสร้างอำนาจนะครับที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมรณะเนี่ยมันเป็นสองขั้วสามข้างนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ฝั่งที่เสียเปรียบมากคืออำนาจเก่านะแต่ขนาดเพื่อไทยกับก้าวไกลเขาดูเหมือนจะรักษาสัมพันธภาพที่ดีต่อกันนะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนทั้งสองข้างเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ร่วมกันเล่นงานอำนาจเก่านะ
อืม
ค่ะ
แล้วอยู่สถานการณ์แบบนี้จะเอาคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าโดนหักหลังซ้ำเหรอฮะ
ค่ะ
อืมคือ
นอกจากใช้โอกาสเนี้ยเปลี่ยนเลยแต่ถามว่าเปลี่ยนได้ยังไงไม่ได้มีทางอื่นเพราะว่าตัวเองช้ากว่าเขาหลายก้าวไงฮะ
ค่ะ
มัน
ค่ะ
เอ๊ะ
ก็ต้องทำให้ตัวเองมีเสียง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ คือพยายามทำให้ตัวเองพยายามที่จะได้มาซึ่ง อำนาจในการงัดคานมากที่สุดก็เลยเป็นสิ่งที่นำไปสู่การเข้าสู่
ไม่ได้ใช่ใช่ครับเอาดูง่ายๆนะ เรามี ดูกระทรวงกลาโหมอะ
ค่ะ
อำนาจเก่าจะขอส่วนแบ่งเขายังไม่ให้ จะขอตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเขายังบอกว่าคนเสื้อแดงไม่ยอมถามว่ามีคนเสื้อแดงคนไหนออกมาไม่เห็นมีใครออกมา
อืม อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาไม่ให้อ่ะ
อืม
สองแต่แม้เขาลดอำนาจนะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังที่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
เครือข่ายอำนาจเก่าเขาไม่ให้ราคาเลย
ค่ะ
แบบ
สามเขาฟาดนโยบายภูมิใจไทยด้วยแบบไม่ไว้หน้ากันเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
สี่เขาเทคโอเวอร์พรรคพลังประชารัฐทั้งหมดแล้วอ่ะ
ค่ะ
ค่ะเอออาจารย์แล้ว
อันนี้แหละครับเท่ากับว่า
ค่ะ
ครับ
ถ้าทีนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเรามาดูการ ประชุมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ก่อนถ้าเกิดว่า
ครับ
สิ่งที่มันออกมาเนี่ยนำไปสู่การหยุดปฏิบัติหน้าที่ของคุณเศรษฐาจริงๆเนี่ยอันนี้ผลในทางการเมือง
ครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอาจารย์
มันไม่มีผลนะถ้าแค่เพียงแค่จุดก็คือคุณภูมิธรรมนะก็ยังรักษาการได้ในฐานะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะรองนายกอันดับหนึ่งแต่ไม่สามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญได้โดยมารยาทเขาไม่ทำกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
อย่างเช่นโยกย้ายนะตำแหน่งข้าราชการระดับสูงนะครับการตัดสินใจในเชิงงบประมาณสำคัญสำคัญเนี่ยอันนี้อาจจะพันไปถึงเรื่องของการตัดสินใจเรื่องนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับถ้าเกิดว่านะครับจะต้องนะครับหยุดปฏิบัติหน้าที่นาน
ค่ะ
อืม
นะเพราะว่าจะต้องรักษาการเพียงแค่นะดูแลงานราชการที่งานเป็นงานทั่วๆไปครับ
อืมค่ะอาจารย์มองว่าในดีลที่บอกว่ามันไม่ลงรอยและอาจจะต้องดีลกันใหม่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะไปกระทบกับแผนการกลับไทยของคุณยิ่งลักษณ์ไหมคะจังหวะนี้ของเพื่อไทย
ค่ะ
แน่นอนครับแน่นอนครับถ้าเกิดว่า ดีลนี้หักแล้วนะฉีกหักหลังก็เรียบร้อยแล้วมันกระทบแน่นอนจึง
อืม
ค่ะ
ไม่แปลกหรอกครับที่คุณยิ่งลักษณ์ก็ส่งสัญญาณที่ดูเหมือนว่าจะยืนยันข้างฝ่ายประชาชนละ
อ่า
เช่นจะต้องยุติกระบวนการรัฐประหารหรือการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนี่ยมันส่งสัญญาณไกลๆว่าดีลทั้งหมดเนี่ยฉีกละเริ่มใหม่ดีกว่าแต่จะมายืนข้างก็คือพร้อมจะหักหลังกันแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะโหน่าจับตานะคะอาจารย์ขอบพระคุณมากค่ะรองศาสตราจารย์
เอาละค่ะ
ครับผมครับ
โอฬารถิ่นบางเตียวรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะอาจารย์